สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ อีกหนึ่งเทคนิคในการผูกเชือกยึดอุปกรณ์คาราบิเนอร์ นะเพื่อใช้ในงานทำงานในที่สูงหรืองานช่วยชีวิตนั่นเองครับ เมื่อผูกออกมาแล้วเนี่ย เราต้องมั่นใจนะครับ เป็นเงื่อนที่ให้ความมั่นใจกับการทำงาน ปมคงที่ นะมั่นคงปลอดภัย ถ้าพร้อมแล้ว มาเรียนรู้และวิธีการทำ ไปด้วยกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจาก นะครับเตรียมเชือกที่จะ ผูกยึดกับคาราบิเนอร์เนี่ยครับ โดยสอดเชือกวิ่ง จากข้างบนลงข้างล่าง ของคาราบิเนอร์ นะแล้วก็ เผื่อเชือกวิ่งให้ยาวหน่อยเพราะเราต้องพันสามรอบ นะครับประมาณนี้ประมาณสามคืบ หลังจากนั้นใช้มือประกบ ดึงคาราบิเนอร์เอาไว้ ในอุ้งมือแล้วก็ ใช้เชือกวิ่งเนี่ยพันรอบมือนิ้วมือชี้เนี่ยนิ้วชี้เนี่ย ไปสามรอบหนึ่งนะครับ สอง สาม เมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ยตรงนี้เรา กะว่าให้ให้มันชิดกับคาราบิเนอร์หน่อยแล้วก็ดึงที่เชือกหลัก ได้แบบนี้แล้ว เราก็เอานิ้วชี้ออกเราใช้นิ้วโป้งกด กด เกลียวเชือกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันรัดกันไม่ ไม่ให้เสียรูป นะหลังจากนั้น เราใช้เชือกวิ่งวิ่งจาก ไปข้างล่างสอดเข้ามาที่คาราบิเนอร์ แล้วสอดกลับ มาตามนิ้วชี้ที่เราเอาออก ได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงเชือกเชือกวิ่งให้แน่น แล้วก็ดึงเชือกหลัก จัดเข้าที่เพื่อให้เชือกมันรัด กันให้แน่นเพื่อความมั่นคงนั่นเองครับ เห็นไหม ได้อีกหนึ่งเทคนิคในการผูก เชือกยึดคาราบิเนอร์ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ